สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จากการที่เราได้ชมฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราและทีมชาติไทยชุดU23 แข่งขันนะครับใน ทัวร์นาเมนต์นะครับในช่วงเดือนมีนาคม ทั้ง2ชุดนะครับชุดเล็กของเราU23 แข่งในโดฮาครับ ส่วนชุดใหญ่ของเรานะครับ อยู่ในการแข่งขัน FIFA Day International A Match และทัวร์นาเมนต์ในชาติเอเชียรอบคัดเลือกในแมตช์แรก ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 25 ที่จะถึงนี้ ถือว่านะครับ เป็นการดูฟุตบอลที่เราได้ภาพรวมพอสมควรครับเกี่ยวกับทีมในระดับท็อปของเมืองไทยก็คือทีมชุดใหญ่และก็ชุดรองก็คือชุด U23 หลังจากที่เราได้ดูชุด U20 มาแล้วนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว และเดือนเมษายนเราจะได้ดูชุดเล็กของเราคือชุด U17 ถือว่านะครับในต้นปีนี้เนี่ย มันจะได้เห็นภาพรวมนะครับฉายทั้งหมดเลย ของฟุตบอลไทยเรา ของช้างศึกเรา ว่าอนาคตที่ไปที่มาจะเป็นอย่างไรบ้าง จากการที่ผมได้ดูทีมชาติไทยชุดU23 แข่งเมื่อคืนนี้นะครับกับทีมชาติกาตาร์และเมื่อวานก่อนเราแข่งขันกับทีมชาติ UAE ซึ่งเป็นทีมอาหรับทั้งสองทีม ซึ่งรูปแบบที่เราเจอเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ คือเขามีเชิงบอลที่ค่อนข้างจะดีนะ มีแท็กติกก็รู้สึกว่าใช้ได้ทั้งสองทีมแล้วก็เราแพ้แบบฉิวเฉียด1ประตูทั้ง2แมตช์เราแพ้แค่1ลูกครับแล้วก็เป็นการแพ้ที่ แมตช์แรกเราเสียลูกโทษ แมตช์ที่2นะครับมันเป็นการกระดอนเข้าประตูนะครับพูดง่ายๆเลย ลูกแรกนะครับที่กาตาร์ยิงมันมาชนตัวผู้เล่นแล้วเข้าประตูไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ ผมถือว่ามันเกินคาดนะที่ผมดูนะU23 ครั้งนี้นะที่นิชิกายะมีเวลารวมตัวกันน้อย แล้วก็สามารถลงแท็กติกและทำให้เกิดมิติใหม่นะในการดูบอลไทยเลยว่า นักเตะ นะครับของU23 ของเราลงสนามไปกลายเป็นคนใหม่หมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นมาจาก U20 นะ ไม่ว่าจะเป็นมาจากทีมชาติชุดใหญ่หรือตัวผู้เล่นที่นิชิกายะสเกลมาในทีม U23 ชุดนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการสร้าง passion ที่หนักแน่นมากในการเล่น ผมดูแล้วนะครับเพื่อนๆคงเห็นเหมือนผมนะ คือเขาเล่นดีมากแล้วก็เล่นในลักษณะที่โฟกัสอยู่กับเกมจริง โฟกัสอยู่กับเกมโฟกัสอยู่กับแท็กติกของโค้ช และนักเตะทุกคนมุ่งหน้าสู่ประตูของคู่แข่งขัน และการตั้งรับก็ลงมาช่วยกันรับ ส่วนข้อผิดพลาดที่มีเพื่อนๆตำหนิมาเกี่ยวกับกองหลังประมาทหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เราจะต้องเตือนน้องๆนะไม่ใช่เรื่องไม่ดีครับที่ท่านตำหนิหรือ เข้าขั้นถึงกับด่ามาเนี่ย ก็ดีครับผมเชื่อว่าน้องๆเขาจะได้รับฟังแล้วก็ต้องประเมินตัวเองและแก้ไขปัญหาจุดนี้ใหม่ นะครับแต่ผมดูภาพรวมทั้งหมดของทีมชาติชุดU23 นี้แล้วนะ ผมยกเครดิตให้กับโค้ชเลยว่า ทำให้เด็กๆน้องๆกลุ่มนี้กลายเป็นคนใหม่เลย ตรงนี้ผมดีใจเรื่องอะไรรู้ไหมครับว่า สิ่งที่เราเกิดปัญหามานะว่านักเตะเยาวชนเราเก่งมาก แต่ทำไมโตขึ้นมาในรุ่น U23 ชุดใหญ่แล้ว เรามีประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเสียคนของนักเตะ นักเตะเราเปลี่ยนไป passion เปลี่ยน แต่ตอนนี้ครับระบบเจแปนเวย์ที่อิชิ นิชิกายะนะ นำเข้ามานะในฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย มันทำให้เด็กเราเนี่ยมี ลักษณะที่เปลี่ยนไป U23 ชุดนี้ชัดเจนครับ ลักษณะนักเตะของเราเปลี่ยนไปทั้งสนามเลย เราลงไปเล่นเนี่ยมันเล่นด้วยความสนุกนะเล่น ในเกมที่วิ่ง press ตลอด แล้วก็มีการช่วยกันเล่นร่วมกันเล่นนะ เป็นโครงสร้างแท็กติกที่น่าดูมาก คือเรามีความตื่นตาตื่นใจตลอด 90 นาทีที่เด็กกลุ่มนี้เล่นนะ นี่แหละครับผมถือว่านี่แหละทีมชาติญี่ปุ่นเลย สไตล์เดียวกันเป๊ะเลยครับ นี่คือวิธีการเล่นแบบญี่ปุ่นครับ และที่สำคัญครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยของเรา วิธีคิดนะครับของเราที่เป็นกองเชียร์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย มองในแง่เหตุผลมากขึ้น มีความสุขกับสิ่งที่ สวยงามในสนามในการเล่นของน้องๆอ่ะ ให้มากยิ่งขึ้นมากกว่าผลแพ้ชนะ ผลแพ้ชนะนี่เราเอาจริงแน่ครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ เราต้องดูว่าทัวร์นาเมนต์ไหนเน้นไม่เน้นนะ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ ไอ้ที่ว่าทัวร์นาเมนต์ไหนเน้นไม่เน้นนัดไหนเน้นไม่เน้นเนี่ย ที่ผ่านมาทั้ง AFF นะ International A-Match ที่ผ่านมาเนี่ย อิชิได้บอกแล้วครับ เป็นการลองทีมลองตัว เพื่อจะสร้างทีมระยะยาวไปถึงฟุตบอลโลกปี 2030 และเอเชียคัพปี 2027 นิชิกายะก็เช่นเดียวกันครับ ทากายุกิ นิชิกายะเนี่ยเขา มีหน้าที่ในการที่จะส่งทีม U23 เข้าแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ และภาระอันที่2ที่สมาคมมอบหมายมาคือซีเกมครับในช่วงเดือนธันวาคมปลายปี แต่สิ่งที่ผมเห็นนิชิกายะกำลังทำตอนนี้ มันต่อเนื่องมายังชุดใหญ่ ผมดีใจตรงนี้แหละ เพราะอิชิกับนิชิกายะนี่เขาเป็นเพื่อนกัน รู้จักกัน และมีการทำงานประสานร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด จุดนี้แหละครับ ทำให้ผมรู้สึกว่านิชิกายะทำมากกว่า สิ่งที่สมาคมมอบหมายให้ สิ่งที่นิชิกายะทำตอนนี้ทำเพื่อชุดใหญ่ด้วย นี่คือการทำงานในเชิง นะครับจะว่าบูรณาการก็ไม่เชิงนะ แต่มันเป็นลักษณะที่ทำงานเพื่อวงกว้างของวงการฟุตบอลไทย ไม่ได้ทำเพื่อจุดประสงค์ที่ได้รับมอบหมายมาในจ็อบบางจ็อบเท่านั้นนะ เหมือนนักเตะหรือว่าโค้ชทีมชาติอื่นๆนะที่เขาจ้างมาเนี่ย เขาทำตามจ็อบครับ ปิดจ็อบเขาก็จบ แต่สำหรับนิชิกายะกับอิชิเนี่ยเขาทำมากกว่านั้นครับ การตระเวนดูนะครับตัวนักเตะการ scout ดูตัวการวางแผน ถ้าลำพังอิชินะ จะทำทีม ใครก็เอาลงได้ครับ เอาซูเปอร์สตาร์มาจับยัดยัดยัดลง แล้วก็เล่นให้ชนะเล่นให้ชนะแล้วเฮกันไปวันๆนะ นี่ผมพูดตรงแล้วนะ ใครก็ทำได้ครับ ให้ผมไปเป็นโค้ชตอนนี้ผมก็ทำได้ครับ เอาเอเลียสดอเลาะยืน นะครับเอาโจนาธานมายืนคู่ ทางซ้ายผมก็ใช้โกอุ้มไปทางขวาผมก็ใช้ นิโกสันไปนะครับตรงกลางผมก็เอาเต็มที่แล้วพี่เจมาลงไม่ ถ้าไม่ได้พี่เจผมไม่ยอม ในทุกแมตช์ที่ไทยแข่งขัน เสร็จแล้วผมก็เอา เจ้ากันธนวัฒน์มายืนตรงนั้นเราวีระเทพป้อมพันธ์มายืน ทางซ้ายผมก็ใช้สุภโชคสารชาติ นะครับทางขวาผมก็ใช้สุพนัทเหมือนตา เอาสุพนันบุรีรัตน์เนี่ยมาสำรองไว้อีกคนหนึ่ง หน้าผมจัดแพทริกกุตับสันยืนคู่กับ นู่นเลยครับผมจะเอา นู่นเลยครับพี่ มุ้ยมาเลยธีรศิลป์แดงดา นะครับจัดแบบนี้ใครก็จัดได้ครับเด็กแถวบ้านผมมันก็จัดได้ครับจัดเล่นแบบนี้ แล้วยังไงครับต่อไปชนะแล้วยังไงครับ มันมีอนาคตตรงไหนครับ นี่คือคำถามตัวโตเลยนะแต่สิ่งที่นิชิกายะกับอิชิทำตอนนี้มันมากกว่านั้น และสิ่งที่เราถามหานี่แหละคือเจแปนเวย์เจแปนเวย์ไม่ใช่ระบบการเล่นครับ แต่มันเป็นการสร้างองค์รวมของวงการฟุตบอลไทยให้ยกระดับขึ้น เนี่ยที่เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดว่า2โค้ชจากญี่ปุ่นเนี่ย ทำหน้าที่ไม่ธรรมดา แล้วทีนี้ต่อคำถามเมื่อต้นคลิปว่า แล้วทัวร์นาเมนต์ไหนแมตช์ไหนเหรอครับที่เราจะจัดตัวที่ดีที่สุดในช่วงเวลาช่วงนั้นนะ คือจริงๆแล้วทีมไทยเราเป็นช่วงเวลาที่กำลังสร้างทีมนะ ทีมไทยยังไม่มีทีมที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ คือไทม์ไลน์นี่มันยาวนะ มันยาวตั้งแต่อิชิมาคุมทีมมันคัดมันตัดตอนที่เราตกรอบบอลโลก จากหลังจากกลางปีที่แล้วที่เราตกรอบบอลโลกรอบ18ทีม มันเป็นการนับหนึ่งใหม่นะ นี่คือการสร้างทีมระยะยาวในรอบ5ปีตั้งแต่ปี 2024 ถึงปี 2030 ครับ นี่คือการสร้างทีมระยะยาวของโค้ชอิชิ เราจะต้องเริ่มนับขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ เพียงผ่านมาได้แค่ครึ่งปีเนี่ย เรายังไม่มีทีมที่ดีที่สุดนะครับต้องกราบเรียนอย่างนี้นะ เราจะต้องดีกว่าชุดซูเปอร์สตาร์ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย นะครับมีพี่มุ้ยมีพี่อุ้มมีพี่เจเนี่ย มันจะต้องดีกว่านี้ครับถ้าจะไปบอลโลก นะครับแล้วดียังไงเดี๋ยวถ้าคลิปนี้พูดไม่จบผมจะพูดคลิปหน้านะผมจะพยายามพูดให้เยอะที่สุดในคลิปนี้ อิชิเนี่ยพยายามที่จะสร้างทีมขึ้นมาตอนนี้นะ แล้วทัวร์นาเมนต์ไหนแมตช์ไหนที่สำคัญล่ะครับ แมตช์วันที่25ไงครับ เจอกับทีมชาติศรีลังกานี่คือทัวร์นาเมนต์ major ของ ฟีฟ่าคือทัวร์นาเมนต์หลักครับ ผมพยายามเน้นตลอดนะดูบอลทีมชาติเนี่ยมันไม่เหมือนดูบอลสโมสรนะครับ ทีมชาติทัวร์นาเมนต์ที่ทุกโลกทุกชาติในโลกนี้เขาเน้นและโค้ชสากลอย่างญี่ปุ่นอย่างโค้ชยุโรปเนี่ยเขาเน้นคือ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียไม่ว่าจะรอบไหนครับคัดเลือกรอบสุดท้าย ฟุตบอลโลกไม่ว่าจะรอบไหนก็ได้ครับคัดเลือกรอบสุดท้ายนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เขาเน้นและเขาต้องจัดชุดจริงของเขาลง ส่วน International A Match ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการสร้างทีมมากกว่า และโดฮาคัพก็เช่นเดียวกันในชุด U23 เป็นทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรครับไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่มี record ทางด้านระดับฟุตบอล ทัวร์นาเมนต์ U23 ที่เป็นทัวร์นาเมนต์หลักของเขาคือ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกตอนกลางปีครับและซีเกมตอนปลายปีและอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับก็คือ ทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้เราจะรู้นะว่าโค้ชเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่นะครับ ในวันที่ 26 หรือคือวันที่ 25 เนี่ย วันที่ 25 พิเศษอย่างหนึ่งนะช่วงหัวค่ำ2 ทุ่มเราจะได้ดูทีมไทยลงสนามพบกับทีมชาติศรีลังกาในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับชุดใหญ่ของเรา อิชิ นะครับจะลงสนามก่อน พร้อมนักเตะนะครับจะลงสนามก่อนเวลา 20 นาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถาน ส่วน U23 จะลงสนามตอน 6 ทุ่มครึ่งครับ ของวันเดียวกันนั่นแหละวันที่ 25 อย่าไปพูดวันที่ 26 เลยมันงงครับ วันที่ 25 คือวันมะรืนนี้เนี่ย2คู่ครับชุดใหญ่เล่นก่อน ชุดหลังเล่น 6 ทุ่มครึ่งครับชุดเล็กเล่น 6 ทุ่มครึ่งครับ โค้ชนิชิกายะจะพาลูกทีมลงทีมเวลา 6 ทุ่มครึ่งครับที่กาตาร์ จะพบกับทีมระดับโลกคือโครเอเชีย แมตช์นี้แหละครับวันที่ 25 นี่เป็นโฟกัสเลย อยากจะให้เพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเข้าไปสนามให้เต็มเลยครับ อิชิจัดชุดเต็มลงน่าจะแน่นอนเพราะเป็นทัวร์นาเมนต์หลักครับ ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่โค้ชของญี่ปุ่นหรือโค้ชนานาชาติเนี่ยเขาโฟกัสครับ ดังนั้นน่าจะไม่ใช่การลองทีมแล้วแหละน่าจะชุดเต็ม เช่นเดียวกันกับ U23 มีโอกาสที่ทากายุกินิชิกายะเนี่ย จะจัดทีมชุดดีที่สุดลงพบกับโครเอเชีย เพื่อเป็นการส่งท้ายโดฮาครับแมตช์สุดท้ายครับ ไม่น่าจะเป็นการลองทีมแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักเตะ U23 ได้ลงสนามครบแล้วตอนนี้ นะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นนะครับ25เนี่ยดูตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเกือบสว่างเลยเลยครับ ไม่ได้พักได้ผ่อนแล้ว2คู่นี้นะทั้งชุดใหญ่และ U23 ผมคิดว่าจะเป็นเกมที่สุดยอด เพราะว่าจะเป็นการเอาจริงครับ เอาจริงของอิชิคือทัวร์นาเมนต์หลัก major ของฟีฟ่าคือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก เจอกับศรีลังกา แล้วก็ทางด้านนิชิกายะเนี่ยเหตุผลที่ผมคิดว่าเขาจะเอาจริงในแมตช์นี้พอสมควรเพราะว่า เจอกับ UAE กับเจอกับกาตาร์มา2แมตช์เจอมาแล้วครับ และนิชิกายะได้ลองตัวผู้เล่นครบจนเกือบหมดแล้ว ประตูก็ลองทั้ง3คนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนัดที่เจอกับ โครเอเชียในวันที่ 25 6 ทุ่มเนี่ย น่าจะเป็นนัดที่นิชิกายะจะลองสอบวัดผลนะ ครับ สอบกลางภาคแล้วแหละ ดูคะแนนของทีมตัวเองว่าเป็นอย่างไรบ้างด้วยการจัดชุดที่ดีที่สุด ลงชนกับโครเอเชีย ผมบอกไว้เลยครับน่าจะสุดมันเลยคู่นี้นะ สำหรับนะครับมีเพื่อนๆมาพูดน่าสนใจครับเกี่ยวกับการทำทีมของญี่ปุ่นขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีดีมากๆเลยครับ ถ้าใครอยากอ่านคอมเมนต์ดีๆนะครับไปอ่านคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วของผม มีเพื่อนมาคอมเมนต์ดีๆเยอะเลยเกี่ยวกับทีมชาติญี่ปุ่น ก็ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย ว่าเขาทำทีมกันยังไง วิธีคิดของญี่ปุ่นเขาคิดกันยังไง ทีมเขาถึงประสบความสำเร็จถึงระดับโลกได้ และมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำทีม U20 ซึ่งทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้คืนให้กับสมาคม ว่าควรจะใช้โค้ชญี่ปุ่นตรงนั้นผมเห็นด้วยครับ การที่เราจะเอาโค้ชยูกิริชาร์ด นะครับหรือโค้ชฮอนดะหรือจะใช้ การที่ให้นิชิกายะนี่ควบตำแหน่ง2โค้ช U20 กับ U23 เนี่ย ผมเห็นดีด้วยมากๆเลย เพราะว่า U20 U23 ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันได้นะ มันจะทรงพลังมากเลยในการส่งต่อขึ้นมาให้อิชิ นะครับ สิ่งที่ผมพูดไว้ในปีที่แล้ว เรื่องโค้ชคู่หรือ twin coach เนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ผมพูดมากว่าครึ่งปีแล้ว ตั้งแต่นิชิกายะมารับตำแหน่งว่า ท่านรอดูเถอะว่า โค้ชคู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ในการส่งต่อขึ้นหากันชุดรองกับชุดใหญ่เนี่ย ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางด้านนะครับ ชุด U17 ของเราที่กำลังจะลงแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายและชิงตั๋วบอลโลกในเดือนเมษายน ตอนนี้กำลังซ้อมอย่างขมักเขม้นครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะพูดถึงเรื่อง U17 แต่ในช่วงนี้ต้องขอกราบขออภัยนะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เข้มข้นของชุดใหญ่กับชุด U23 จริงๆครับ U17 เนี่ย อาจจะพลาดท่านิดนึงนะ อุ่นเครื่องคืออุ่นเครื่องครับ อย่าไปคิดอะไรมาก แพ้คูเวตไปนะครับ1-0ในการอุ่นเครื่องที่กาตาร์ผมคิดว่าผมไม่ซีเรียสนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ โค้ชเจเด็ดอาจจะลองอะไรก็ได้ สกอร์ 1-0ไม่ซีเรียสนะ ผมคิดว่า U17 มีดีมากพอ และผมคิดว่าเราจะต้องใจหนักแน่นมากพอรัก คือถ้าเรารักทีมชาติไทยเนี่ย ใจเราต้องหนักแน่นครับ อย่าเพิ่งใจออกเร็ว อย่าเพิ่งงอแงเร็วไม่ได้ครับ แฟนบอลจะต้องนิ่ง นิ่งเพื่อจะให้น้องๆเรารู้ว่าทำอย่างนี้ถูกแล้ว ใจผมอยาก จับนะ นักเตะในU23ชุดนี้ของนิชิกายะเนี่ย เอาไปสตาฟเหมือนสตาฟแมวอะนะครับ เอาไปทำมัมมี่เลย อยากให้ passion เป็นแบบนี้ไปตลอด ไม่อยากให้เด็กกลุ่มนี้เปลี่ยนเลยU23ชุดนี้นะ ชุดเสกสรรราตรีชุดนี้แหละ นะครับ ที่อยู่กับนิชิกายะเนี่ย อยากให้เป็นแบบนี้ไปจนเขาเลื่อนขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ และผมอยากใช้วิธีการแบบนี้แหละ ในการที่จะพาทีม อยากให้โค้ชพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกปี 2030 ด้วยสไตล์นี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่มันถูกต้องกับ generation ของน้องๆชุดนี้ นะครับ นี่ผมพูดเริ่มพูดลึกแล้วนะ ถ้าเราจะอยากจะไปฟุตบอลโลกในยุคนี้นะ เราจะต้องไปสไตล์แบบตะวันออกไกลคือสไตล์ญี่ปุ่น เพราะเราไม่ใช่คนยุโรปหรืออเมริกาใต้ นะครับ การที่เราจะเล่นอีกระบบหนึ่งแบบยุโรปหรืออเมริกาใต้เนี่ย มันมีองค์ประกอบอีกเยอะครับ ซึ่งมันรังสรรค์สร้างสรรค์ทีมแบบนั้นขึ้นมา แต่เราอยู่ในโซนตะวันออกของเอเชีย ตะวันออกไกลตะวันออกสุดเนี่ยสุดขอบโลกเนี่ย ญี่ปุ่นเขาคิดดีแล้วครับ ระบบ Japan Way เนี่ย มันเป็นอุดมคตินะ มันเหมือนปรัชญาเลยนะ Japan Way เนี่ย แล้วเขาประสบความสำเร็จ ตอนนี้ยุโรปต่างหากครับ จะต้องเกรงกลัวญี่ปุ่นตอนนี้ เพราะญี่ปุ่นเข้ามาแรงมาก ดังนั้นครับ ชุดใหญ่ชุด U23 ชุด U20 3ชุดเนี่ย ใช้ Japan Way ไปเลยครับ และส่วนชุด U17 เนี่ย เป็นรอยต่อเชื่อมต่อ ระหว่างชุดเล็กเข้ามาถึงชุดที่หวังผลเนี่ย ผมคิดว่าใช้โค้ชเจเด็ดมีลาภเหมาะสมมากแล้ว เพราะว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนในระบบไทยเราขึ้นมาสู่ระบบ Japan Way ผมคิดว่ายอดเยี่ยม โค้ชเจเด็ดสร้าง passion เด็กได้ดีมาก จุดนี้ผมคิดว่าลงตัวแล้ว ตอนนี้เราเห็นแสงสว่างความหวังแล้วครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็น่ากลัวนะฟอร์ม นะครับ น่ากลัวนะ เพียงแต่ว่าการเล่นรูปแบบมันยังไม่ประติดประต่อ U23 เราเล่นได้แบบนี้ สมควรจะสร้าง U20 ในแนวทางเดียวกันครับ จะเป็นนิชิกายะ หรือยูกิริชาร์ดหรือฮอนดะก็ได้ครับ หรือให้อิชิ scout นะครับ ทีนี้ไม่ได้ scout นักเตะนะ ไป scout โค้ชครับ <laughs> ใครก็ได้ครับ ดึงมาแบบนิชิกายะนี่แหละ มาคุม U20 อีกคนหนึ่งแล้ว run ระบบให้เต็มระบบไปเลยครับ ยกเว้น U17 นะ ที่เป็นระบบ Talent ID และโค้ชเด็ดนะ U20 U23 และ U ชุดใหญ่เนี่ย run ระบบไปเลยครับ Japan Way เต็มระบบ ผมเชื่อเราได้ไปฟุตบอลโลกปี 2030 แน่นอนครับ
Elephants DNA should go. วิ่งหนีจนหอบคนดีไม่ชอบชอบอะไรวิ่งหาจนหอบเป็นโค้ชไม่ชอบแล้วชอบอะไรจะเป็นเวอาไม่เฟี้ยวไม่แค่แต่ดูน่าไว้ใจมันคงมุ่งมั่นเอาหัวใจมาวัดกันอีกไม่ด้อยกว่าใครของการฟุตบอลเมืองไทยสงบมีสติสักยะนะพอคุณระดับฟุตบอลระดับสมองอาจจะไม่ช่ำชองคือลองสบายสบายเมืองไทยใช่เข้ามาสร้างเข้ามาเพื่อทงทางสร้างมิติสร้างทุกอย่างในวงการฟุตบอลสร้างแพ้ชชันการสอนระดับฟุตบอลให้ช้างศึก มองบอลระดับใหม่อาจไม่ซ่าอาจไม่เฟี้ยวเรารักอิชิคนเดียวแล้วใครจะทำไมอยู่ไปอีก8 ปีอยู่จนช้างศึกมีบารมีมากพอจะเติมต่ออนาคตที่สดใสอยู่ไปอีก8 ปีให้บอลไทยถึงจะดี DNA ช้างศึกควรจะไป Stay for another 8 years, stay until the war elephants have enough charisma to continue their bright future. Stay for another 8 years. Let Thai football reach the point where the war elephants DNA should go.